Here we go!
สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการทำ Game Boy ใน iPhone นะครับ ให้มันเต็มจอ อันดับแรกเนี่ยเราต้องเข้าเว็บ skinsfordelta.com นะครับ เลื่อนมาหน้านี้นะครับ ให้เลือกอันนี้ นี่นะฮะ อันนี้นะครับที่เป็นรูป Mario นะ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นกดออกไปนะครับ ไปที่แอป Delta นะครับ จากนั้นกดที่รูปเฟือง ให้เลือกNintendo ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมได้ Import เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ สามารถรีเซ็ตได้ด้วยนะ ให้เป็นแบบเดิมนะ ถ้าจะกดเข้าไปเพิ่มเนี่ยก็กดปุ่มบวกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ให้เลือกตรงนี้นะครับ Simple DS fix screen นะครับ กดเข้าไป ให้เลื่อนลงมานะครับ กดเข้าไป เลื่อนลงมาอีกนะครับ มันจะมีให้เลือกตรง Landscape นะครับ กดเข้าไป ให้เลือกอันล่างนะครับ โอเค กดกลับได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถทำให้ Game Boy ของเราเนี่ยเต็มจอได้แล้วนะครับผม
So nice.